ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาที ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี่ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี swap ด้วยนะครับนักลงทุนใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดลบไป 0.31% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.23% และ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 0.09% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดลดลงในวันศุกร์เนื่องจากนักลงทุนวิตกเกี่ยวกับการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรแตะระดับสูงสุดในรอบ 16 ปี และแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในปีนี้ ในรอบสัปดาห์นะครับดัชนีดาวโจนส์ติดลบ 1.9% S&P 500 ปรับตัวลดลง 2.9% และ NASDAQ นั้นร่วงหนักที่สุด 3.6% ครับ ตลาดนะครับถูกกดดันจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดโดยนางมิเชลโบแมนซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกบอร์ดผู้ว่าการเฟดกล่าวว่าเฟดนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ดิฉันยังคงคาดว่าเฟดนั้นจะไปต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับเพื่อให้เงินเฟ้อนั้นกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายในเวลาที่เหมาะสมนายโมแมนได้กล่าวไว้ครับแล้วก็จะมีการกล่าวเสริมไปอีกนะครับว่าข้อมูลเศรษฐกิจนั้นบ่งชี้ว่ายังคงไม่มีความคืบหน้าที่เพียงพอในการสกัดเงินเฟ้อให้กลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% ค่ะ ถ้อยแถลงของนางโบแมนนะครับสอดคล้องกับนางซูซานคอลลินประธานเฟดสาขาบอสตันซึ่งได้กล่าวสนับสนุนให้เฟดนั้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปหากว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้มีการชะลอตัวลงอย่างชัดเจน ข้อมูลเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาดิฉันคิดว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะแต่มันก็ยังคงเร็วเกินไปที่เฟดนั้นจะประกาศชัยชนะดิฉันคิดว่าเฟดนั้นควรที่จะต้องคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงแล้วก็นานกว่าที่คาดเอาไว้อีกเฟดก็ไม่ควรตัดทางเลือกในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบใหม่โดยเจ้าหน้าที่เฟดนั้นก็ควรเตรียมความพร้อมในการบรรลุภารกิจที่ได้รับมอบหมายนางคอลลินได้กล่าวไว้ครับ นอกจากนี้นะครับผมนางคอลลินกล่าวต่อไปอีกว่าเฟดนั้นพร้อมที่จะสกัดเงินเฟ้อและก็จะไม่ทำให้เศรษฐกิจนั้นเข้าสู่ภาวะถดถอยโดยเศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า soft landing นั้นยังมีความเป็นไปได้ นี่คือสถานการณ์ครับที่สร้างแรงกดดันให้กับในส่วนของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับต่อมามาดูกันที่ทิศทางของราคาน้ำมันดิบกันนะครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดบวกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับผมหลังจากรัสเซียประกาศระงับการส่งออกน้ำมันทั่วโลกเพื่อรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ ราคาน้ำมันก็ดีดตัวขึ้นทันทีเลยนะครับหลังจากกระทรวงพลังงานรัสเซียออกแถลงการระบุว่ารัสเซียนั้นได้มีการประกาศระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินและดีเซลไปยังหลายประเทศทั่วโลกเป็นการชั่วคราวโดยมีผลบังคับใช้ในทันทีเพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดเชื้อเพลิงภายในประเทศอย่างไรก็ดีครับรัสเซียนั้นจะยังคงส่งออกน้ำมันเบนซินและดีเซลให้แก่อดีตสมาชิกสหภาพโซเวียตได้แก่เบลารุสคาซัคสถานอาร์เมเนียและกีร์กิสถานครับ นอกจากนี้นะครับกระทรวงดังกล่าวยังมีการระบุด้วยนะครับว่ามาตรการนั้นจะช่วยสกัดการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยทั้งนี้หลายพื้นที่ในรัสเซียนั้นประสบกับภาวะขาดแคลนน้ำมันเบนซินและดีเซลในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบในประเทศนั้นพุ่งขึ้นอย่างมากเลยครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับส่วนราคาทองคำปิดบวกไปประมาณ6เหรียญจากแรงซื้อเก็งกำไรตามหลักเทคนิคหลังเคยร่วงลงมาก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ